กดคะแนนการนับเอาแต้มแขวนนะครับกฎเนี้ยที่เขาบอกว่ากฎผมอ่ะ
อ่ะเรียบร้อยกูโหลดแล้ว
มันกฎเก่าแล้ว ใช้มานานแล้วซึ่งเขาอยากได้กฎใหม่ก็คืองั้นผมก็บอกว่า
โหลดแล้วนะ
อย่างนั้นเลือกเองเลยจะเอากฎไหนแบบไหนแบนอะไรเลือกมาเลย
เข้าไม่ได้เพราะไอ้นี่หรือเปล่า
ซึ่ง ผมไม่มีกฎที่จะได้เลือกไม่มีโอกาสที่จะได้เลือกนู่นนี่นั่นกับเขาเลยนะเป็นกฎจากต่างของเขาเองซึ่ง ทางทีมต่างชาติเนี่ยเขาไม่สามารถเล่นกฎเราได้แน่นอน กฎของต่างชาติเนี่ยสามารถยัดมาได้เลยโดยที่ไม่มีการเอาแต้มไปหักบวกลบคูณหารกันนะครับเป็น
ไอ้เหี้ยมันจะมีคนจำกูได้เหรอขนาดนานแล้วไอ้เหี้ยไม่ความจำดีเหมือนไอ้โน้ตเลยสัส
killer นะครับ 3 แต้มสำหรับการแขวนครั้งแรก sur ก็ 4 คนแขวนครั้งแรกถ้าแขวนก็แขวนได้ทุกคนเลยนะ แขวนครั้งแรกคือ3แต้ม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  3แต้ม
ไอ้โน้ตมันก็จำกูได้มันไม่เจอกูนานเลยอ่ะ
phase ที่ 2จะได้ 2แต้ม แล้วก็ phase ที่3จะได้2แต้ม แล้วก็แต้มสำหรับการแห้งตาย1แต้มแต้มสำหรับ mori 1แต้มนะครับประมาณนี้เลยส่วน sur 2 แต้มคือ
เล่นไก่ เล่นวิธีเล่นไก่เหี้ยเนี่ยคุยกู
1 2แต้มต่อเครื่องปั่น ปั่นได้1เครื่องได้2แต้ม4แต้มของ sur ที่รอดโดยที่ไม่โดนแขวนเลย
มาแล้วกูก็รู้ว่านารุ
3 แต้ม ของ sur ที่โดนแขวน1ครั้งแล้วรอด2 แต้มสำหรับ sur ที่เข้า
ไอ้น้องเหี้ยเนี่ย เล่นใส่อย่างเดียวเว้ย
phase สุดท้ายแล้วรอดประมาณนั้นกด killer เข้าไป killer 4 perk ครับ
คือมึงต้อง มึงอย่ามึงต้องยก
สามารถ ทำได้แคมป์ได้อะไรตามนี้เลยครับ
skill ไว้เลยอ่ะ
sur ก็4 perk เหมือนกัน
ยก skill
แต่ perk ห้ามซ้ำกันยกเว้น Borrowed Time แต่ได้2คน
ใช่อย่ามึงไงก็ได้อย่าให้มันโดนอาราม
ซึ่งผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าใส่ Borrowed Time ไป2คนเพื่ออะไรในเมื่อ มันสามารถ trade ได้อยู่แล้วอะนะถ้าไม่ใช่ Leatherface ถึงเป็น Leatherface ก็ไม่สามารถ trade ได้อยู่ดีถ้าใส่ Borrow ไป 2เขาโดนปาดหมดอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทีม sur สามารถเอา
ไอ้เนี่ยไอ้ ใช่
item เข้าไปใน map ได้4อย่างกล่องปั่นไฟฉายกล่องพยาบาลประทัด
ได้ครบแล้ว
สามารถเอาเข้าไปได้เลยนะแต่ใส่ได้แค่สีเหลือง ซึ่งบอกว่าเอาเข้าไปเพื่อ
ไอ้ใช่เขตอะไร
sur 4 perk นะซึ่งกดจากตัวผมอะ sur แค่2 perk
โอ้ยพี่ฟ้ามันก็เล่นพี่ฟ้าก็เล่นอย่างนี้นะ
killer ยังแทบไม่ไหวเลยประมาณนี้นะครับแล้วก็
ปาดแม่นๆชนะได้
add-on ของ killer ถูกแบน
อย่างเช่นไอ้เชฟอย่างเงี้ยไอ้เชฟปาดแม่นมันชนะได้
The Bite Trapper ผมงงกับ Trapper มากเลย Trapper ไปแบนกลางเองอะซึ่งทัวร์ผมอะ
เนี่ย
sur 2 perk อะเจอ Trapper กลางเองอะ
ตอนกูสอนใหม่ๆ
ยังรอด 3รอด4เลยแล้วเนี่ย sur 4 perk อะ Trapper ไม่มีกลางเองจะไปสู้ยังไง คือกดเขาอะ
เช่นกูจะลงไอ้ควายก็เอฟอยู่นะ
มันกด ผมพูดตรงๆนะกดเขาคือกดไม่ได้เลยไม่ได้เจอคนไทยไม่ได้นะเนี่ยกดเนี่ย ครับ add-on ที่แบนอะ ตัวตลกนิ้วแดงเล่นไม่ได้ซึ่งทัวร์ผมเล่นได้ The Bite แม่ลูกเนี่ย The Hack เนี่ยมัน ไปแบน add-on ดีๆหมดเลยแล้ว killer มันแค่4 perk นะ แต่ sur 4 perk 4คนมา16 perk นะ เล่นโคตรยากไอ้
ถ้าเป็นโอจริงๆนะ
killer เล่นโคตรยากเลย ผมบอกให้
แบบโอกูแพ้ล่ามใช่ป่ะ
ต่อให้ยัดไม้หมดก็เถอะเขา
แบบเอ้ยไม่ใช่ชนะขาดเดียวแบบสูสี
trade กันได้อยู่แล้วถ้าเอาตัว โอเคไอตัวเก่งๆเช่น Nurse
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้นี่ไม่ใช่สูสี
เส้นไอหยอยอะไรพวกเนี้ยโอเค
ไอ้เหี้ยรีเซ็ต
trap เดียวนอนเข้าใจ
หนึ่งสอง
ตัวเดินตีธรรมดาเหรอครับ Windwalk Trapper
อะ
พวกตัวด็อกเตอร์พวกเดินตีธรรมดาตัวเดินตีสองที่ธรรมดาเนี่ย
กูจำไม่ได้อะกูมันนานแล้วอะ
มันจะเล่นกันยังไงทัวร์เนี่ยผมอยากให้เขาเอา Trapper มาไล่ตีผมมากเลย
ก็น่า
ผมอยากจะคุยกับเขาว่า Trapper กันสักเกมได้ไหมแล้วผมจะทำให้รู้ว่า
ไอ้นั่นอะไอ้ต้น
คุณไม่ควรไปแบนเลย add-on Trapper เนี่ย
ไอ้นั่นอะมัน
ครับแล้วก็ประมาณนี้แหละแล้วก็มาก็ perk ที่โดนแบนนะครับสวิตช์คนตายคือหูมันเป็น perk ที่ไม่สามารถทำให้ sur ปั่นเครื่องได้นะเว้ยยังไปแบนอีก
ที่เปิดเซิร์ฟมาช้าไปละ
ซึ่งอะไรวะเนี่ย คือแบบ โอ้โห
มันคุยกับกูเนี่ย
พี่ดินผีสิงคือ
ไหน
โอ้โหคือแบนหมดเลยแบน perk อยากให้คนที่เขาตั้งกฎมาเล่น killer จังเลย
มึงหยุดพูดก่อนกูขอร้องสักคน
ผมอยากรู้เหมือนกันว่า มันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เนี่ยครับ perk combo เทวทันกับแลนคอก็ไม่สามารถเอาไปได้ ซึ่ง ถ้าจะเล่นเซตเนี้ย มันต้องมี2 perk ละแมงมุมอีก perk หนึ่งอีก perk หนึ่งใส่อะไรอ่ะ
กูฟังไม่รู้เรื่องตอนท้ายๆว่าเสียง
อีก perk หนึ่งใส่อะไรอ่ะไม่ถ้าไม่มีกั้นหน้าต่างเอาตัวเดินธรรมดามาเอาดิ
ไอ้สัส
เอามาเลยถ้าตัวเดินธรรมดาเนี่ย ไม่มีกั้นหน้าต่างเนี่ยจะไปเอายังไงวะ sur 4คนเนี่ย
เออสาเหตุที่กูไม่ได้ว่า
จริงป่ะ แมงมุมโดนแบนอีกใส่ไม่ได้อีก
ปิดแล้วนะ
เป็นไง
ยังไม่เข้า
แล้วมึงแล้วจะไปแบน
ก็นั่งใกล้กูทำไมจะพูดอะไร
แบนทำไมแบนเขาไปทำไมเนี่ยผมงงกฎเนี่ยเขาบอกว่ากฎเราอะล้าหลังแล้วกฎเขาแบนเพื่ออะไร
อ๋อ
sur 4 perk นะเว้ย ใช่ผมงงว่าคนที่คิดกฎมาเนี่ยเล่น killer บ้างไหม sur 4 perk นะเว้ยไม่ใช่ sur 2 perk
เอาใหม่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  ละ
เขาบอกว่ากฎผมมันเก่าแล้ว เนี่ยครับแล้วก็ sur
เอารอ 50 วิ
ก็ perk ตามนี้เลยโตบุญโทเทมทั้งหลายนะครับไม่สามารถใช้ได้โอเคไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้ว
skip บ้ามันให้กด skip ใช่ไหม
แล้วก็ระเบิดแสงความหวังการรักษาจิตฮิวตู้ตาดำเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เอาชนะดิ้นสุพลังพิสูจน์ตน
อ่ะกดได้ไงต่อก็รอ ต้นมึงต้องเล่นได้แล้วล่ะ
คือไม่สามารถใส่ได้
ไปไหน
อันเนี้ยเข้าใจก็แบนไปดิแต่เกมเล็กอะไรพวกเนี้ยที่หาโทเทมป่ะแบนเพื่อผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาแบนเพื่ออะไรหาโทเทมเหรอ
กูเหรอ ยังไม่ได้ ไอ้พูดทำไม ยังไม่ได้
ถ้า map ธรรมดานะแป๊บเดียวไม่ต้องมีหรอกหาโทเทมอะ
อ๋อทำไม
perk combo ก็เนี่ยกัดปากเบรกน้ำโชคเบรกน้ำโชคไม่มีการบันทึก
ทำไม ทำไมกูต้องคุย
บอลโล่ผู้พิทักษ์ ผู้พิทักษ์นี่คืออะไรวะ
กูจะคิดถึงมันทำไม
แลกเลือดเหรอ ทานอสอ๋อทานอส
ก็ไอ้เหี้ยแล้วไอ้สัตว์กูจะต่อยหน้ามันให้อ่ะ
แล้วก็น้ำหนึ่งใจเดียวกับ บวกเราต้องทำใจอ๋อวีวิว
เออไอ้นี่อ่ะพี่ดา
นี่นะครับตอนนี้นะครับด่านจะถูกเลือกโดยการตกลงของทั้งสองทีมด่านเดียวกันยกเว้น
ซีโร่
แบบว่าเสมอและเกมที่เพิ่มตัดสินก็คือโคทาวลานเก็บของเก่าโรงฆ่าสัตว์เน่าเหม็นอย่างนั้นบอก3เกมนี้เอาแม่ง3ด่านนี้เลย3เกม
อ้าไอ้ที่มันค้าง
killer 3ตัวเอามัน3ด่านนี้ไปเลยเล่นกับเขา3ด่านนี้ไปเลย3 ด่านเนี้ย
ไอ้เนี่ยมันขึ้นอย่างนี้กับกูอ่ะ
ซัดกันไปเลย 3ด่านเนี้ย
เอ้ยโหลดเกมไม่ใช่เหรอเธอ
ซึ่งบอกก่อนว่า
ก็โหลดเกมไง
ตอนนี้เธอเกมไม่ถึงเหรอ
เนี่ย เกีย
ทั้งกฎรวมถึงด่านรวมถึงนู่นนี่นั่น
โอเคละไงต่อ
เราไม่มีโอกาสเสนอเขาเลยนะครับ เขาเลือกหมดเลย
โอ้งั้นกูกดก็ได้ว่าไอ้เหี้ย
และเดี๋ยวผมจะดูว่ากฎของเขาเนี่ยเราไปเล่นกับเขาอ่ะเราจะสู้ได้ไหมแต่ผมมั่นใจว่า ทีมจากประเทศไทยไม่แพ้
อ่ะไหน ไหนไหนไหน
เดี๋ยวรอดูเลยครับ
ไงต่อไงต่อ
ผมมั่นใจว่าทีมจากไทยไม่แพ้แน่นอน
ไงต่อน้อง
ไปดูเลยไม่ต้องดู perk แล้วมันใส่ได้4 perk อยู่แล้วนี่ โคเทา โอ้โหอี Nurse น่าจะเห็นหรือเปล่า ทำอะไรทำอะไรจ้าเอาไปแล้วครับหนึ่งทีครับอดัม เนียนๆไปครับช็อตนี้อดัมบิงหนึ่งทีบิงสองโอ้โหตีไม่โดนครับ เอาแล้วครับโอ้โห recharge เสร็จไวมากบิงหนึ่งทีบิงสองทีเรียบร้อยครับ แล้วเหมือนมีปั่นด้วยตรงนี้นะ
What the fuck?
ได้ไวครับได้ไวอยู่ น่าจะไปแขวนกลางแมปเครื่องนี้ปั่นไม่ได้ครับเครื่องด้านล่าง มีเหลือก็ยังไม่ได้ปั่นกันครับโอ้โหเสียเวลาครับรอช่วยหรือเปล่าครับจังหวะนี้บิงไปมองคนน่าจะบิงหาครับหาแล้วเจอครับเข้าบ้านใหญ่มีคนหนึ่งรอช่วยครับมาช่วยแล้ว ช่วยได้แล้วครับ แล้วเขาจะกลับมาครับอดัมกลับหรือเปล่าครับอดัมกลับครับอดัมกลับครับบิงตัดมาดักไว้อ้าวแล้วอดัมตัดอดัมตัดครับอดัมตัด แล้วยังเจออยู่กับเดินเดินไปเรื่อยๆครับเดินไปเรื่อยๆเอาชัวร์เอาชัวร์บิงหนึ่งทีบิงสองไหมเอาบิงไม่บิงครับบิงแค่ทีเดียวแล้วเอาชัวร์บิงสองตรงนี้โอ้โหบิงหนึ่งบิงสองแล้วเรียบร้อยไปเลยครับ สามคนแรกจะตายไวครับแบบนี้ เอาแล้วครับไม่มีแทงหลัง จะเอาขึ้นเนินไหมครับแต่เครื่องกำลังจะปั่นอยู่ได้ 50% หนึ่งเครื่องครับ ปั่นอยู่ไหมตรงนี้ไม่ได้ปั่นครับเอาแล้วครับ2เฟสแล้ว1คนแล้วเหมือนจะเห็นครับเหมือนจะเห็นครับไม่เอาครับ และเห็นรอยเท้าแล้วจะไปช่วยครับเห็นรอยเท้าครับอดัม คนจะไปช่วยอยู่ไหนนามาแล้วครับ คนจะไปช่วยเขามาแล้วแล้วเขารู้เขาเห็นรอยเท้าอยู่แล้วครับช็อตนี้ ขึ้นเนินมาเป็นที่เรียบร้อยครับ เครื่องปั่นอยู่คนเดียวครับตอนนี้ปั่นอยู่ได้เครื่องเดียวครับเอา2เครื่องครับกำลังจะได้ แล้วบิงมาช็อตนี้โดนสวนกระแสครับอดัม แล้วช่วยได้ไหมไม่รู้จะช่วยได้หรือเปล่าครับ บิงตัดมาตรงนี้บิงมาหนึ่งทีเต็มหลังเลยก็แล้วกันครับเฮ้ยพับไม้ไปก่อนครับจังหวะนี้และเขามี recharge ไปอย่างนี้นะครับไปไหนไปไม่ได้อีกคนหนึ่งไปช่วยครับอีกคนหนึ่งไปช่วยแต่อดัมแขวนครับ ช่วยลงมาซ้ำคนนี้ได้อีกคือได้อีก2คะแนนครับเป็นแต้มแขวนครับคนนี้ได้อีก3คะแนนครับโอ้โหแล้วกลับครับกลับครับจะฮิวต่อฮิวไม่ได้แน่นอนครับแบบนี้อดัมกลับมาแล้วเห็นแล้วครับเห็นรอยเท้าครับเห็นรอยเท้าแล้วเห็นอีกคนครับเห็นอีกคนแทนครับเห็นอีกคนแทนแล้วมาเจอเจ๊กโอ้โหเต็มเต็มครับแบบนี้ตายแน่นอนครับเสียชีวิตครับเอาแล้วครับกำลังจะได้1คนครับเสร็จไปแล้ว2เครื่อง เรียบร้อยครับ เรียบร้อยไปแล้ว1ปั่นไปแล้ว2เครื่องครับอดัมยังวิ่งหาคนแล้วเห็นรอยเท้าไปทางนู้นหมดเลยหรือเปล่าครับ แล้วเจอรูนครับ วิ่งมาหนึ่งทีก่อนครับ แล้วกำลังจะพังรูนอดัมจะเจอใครไหมครับ ไปเห็นรอยเท้าเหมือนจะวิ่งไปทางขวาหรือเปล่าครับ เหมือนจะวิ่งไปทางขวาแล้วเห็นรูนพังครับบิงเข้าบ้านมาแล้วบิงก็โอ้โห รีชาร์จน้องนะ แล้วบิงไปจังหวะนี้หนึ่งทีบิงอีกที ตีไม่โดนครับเอาครับโอ้โหต่อไปฉายใส่หน้าครับอดัมใส่หน้าครับตีไปฉายใส่อดัมแล้วอดัมใส่หน้าเลยครับแบบนี้ ขอบแมปอีสปอร์ตครับบิงหนึ่งทีครับบิงสองทีครับนี่ไงครับไฟฉายสุดยอดครับอดัมใส่หน้าให้แล้วครับเอาแล้วครับเสร็จไป2เครื่องเหลือ3เครื่องครับ คนนี้ก็ได้3แต้มครับ ไปครับ แล้วไปเครื่องไหนมาเครื่องนี้เจอ2หรือเปล่าครับ บิงมาดักแล้วเห็นรอยเท้าโอ้โหเจอครับเจอครับอดัมเจอครับอดัมเจอครับบิงมาหนึ่งทีก่อนครับจังหวะนี้ ปล่อยเป็นรีชาร์จไปอีกทีอยู่หลังหินดูหลังบ้านครับบิงไปหนึ่งทีครับสวนจอดนี้สวนจอดนี้ไม่ได้แล้วแล้วช่วยมาแล้วครับด้านหลังเอาแล้วครับ เสียงร้องดังๆบิงหนึ่งทีก่อนครับบิงหนึ่งทีโดนสวนครับอดัม เอาแล้วครับกำลังจะบิงไหมครับแล้วมองทะลุไม้ไปบิงมาหนึ่งทีบิงสองทีเรียบร้อยครับเต็มหลังเลยครับอดัม แล้วเครื่องก็กำลังจะได้ครับ2เครื่อง โอ้โห น่าจะโดนปั่น5เครื่องครับแต่แต้มนี่น่าจะ บันเทิงครับ ไป2ครับ แล้วมาครับมาที่เครื่องครับแล้วเสร็จครับเสร็จครับเครื่องนี้เสร็จครับ เสร็จครับเครื่องนี้เสร็จครับและอดัมเห็นรอยเท้าครับอย่างนี้อดัมเห็นรอยเท้าครับยีบิงมา1ทีบิง2ทีเต็มหลังก็72ครับ72ใส่เนื้อครับเต็มหลังครับเอาแล้วครับ กำลังจะได้ครึ่งแล้วติ๊กตัดไปแล้วกดตายยากเฉยเลยครับต้องกดไฟฉายสายหน้าไปครับอดัม แบบนี้ แล้วเหมือนกำลังจะเห็นอีกคนครับโอ้โห ไม่ครับจะแขวนครับแขวนเอาแต้มครับแบบนี้ แขวนเอาแต้มมากันนะแบบนี้ โอ้โห ว่ายังไงครับ โอ้โห เอาแล้วครับเจอด้วยครับ เจอด้วยครับตัวเป็นๆครับ ประทัดไปก่อนแล้วกันครับประทัดไปก่อนก็แล้วกันครับแบบนี้ตรุษจีนเพิ่งผ่านไปขอเล่นประทัดหน่อยก็แล้วกันครับ กำลังจะบิง1มาบิง2มา72เรียบร้อยครับโอ้โห เก็บ4 e สปอร์ตครับอดัม ยืนรอหน้าฮุกไปเลยก็แล้วกันครับ คะแนนเป็นไงครับคะแนนเป็นไงครับคะแนนเป็นไงครับ คะแนนจากทีมชาติไทยเป็นไงครับ อันนี้แต้มนี้เขาไม่เอานะครับแต้มนี้เขาไม่เอาครับเนี่ยครับถ้าพูดถึงถ้าเล่นแต้มจากทัวร์เราเองเนี่ยดูครับ กดอยู่เลยครับอยู่หมัดเลยครับ นะแต่อันนี้ไปเล่นกดจากเขานะ กฎของเขาคือกดเอากดแขวนนะครับกดแขวนนะ ไม่ใช่กดขี่ข่มเหงนะกดแขวนนะครับกดของเขาเองนะ ไป ไปครับไปครับ ไอ้แดงลูกแม่ครับ ล็อกเครื่องไปก่อนเลยก็แล้วกันครับด่านเล็กๆกับไอ้แดง เอาดิ เอาดิ แล้วเจอแล้วด้วยไปก่อนครับไอ้แดง ไอ้แดงแล้วเจอครับเจอครับจังหวะนี้เจอใครเจอคนมีกระเป๋าบนต้นไม้บนต้นไม้บนต้นไม้ไปก่อนครับบนต้นไม้บนต้นไม้ <laughs> บนต้นไม้ไปครับเตะครับเตะครับเรียบร้อยสเต็ปคนไทยคือวนต้นไม้ครับเวลาเจอไอ้แดงทุกทีมเขาเล่นกันอย่างนี้ครับ เอาแล้วครับ กันเริ่มปั่นอยู่แล้วครับตอนนี้ น่าจะให้เกาะใครเลยหรือเปล่ามาครับมาหาลุงเอสครับเยลลี่โอ้โห เอา killer ทีมมา จุก เอาแล้วครับ หาครับอยู่ไหนต้องหาก่อนครับ แล้วเลือกที่จะไม่ไล่ครับเลือกที่จะไม่ไล่ครับเลือกที่จะไม่ไล่เพื่อนคนอื่นก็ปั่นกันยับยับครับปั่นกันยับยับ เจอเจ้ากายครับเอาแล้วครับเล่นอยู่ครับขวาบนแจงจุดเพื่อนข้างๆมีจะหลอกไฟครับหลอกไฟครับแล้วจะโดดไหมโดด เขาเรียกว่า fake เขาเรียกว่า fake หน้าต่างครับไม่ได้ fake แท็กซี่ fake หน้าต่าง save แน่นอนครับแบบนี้ killer ยัดไปอยู่ครับตัวนี้ไม่มีอะไรมากวักมือเรียกเลยก็แล้วกันครับ เฮ้ยไอ้แดงไปแล้วนะครับไอ้แดงกลับไปแล้วครับแล้วไม่เอาครับเลือกที่จะไม่เอาครับเปลี่ยนมาไล่ลักกี้ชิมิแทนนะครับ ไอ้แดงทำงานครับไอ้แดงทำงานครับแบบนี้ไอ้แดงทำงานแล้วเครื่องมีคนปั่นอยู่นี่แล้วไปเจอออสตินแทนครับเอาแล้วครับ วนครับวนครับแล้วได้ยังไงจังหวะนี้เกาะออสตินแทนเลยก็แล้วกันครับ เอาแล้วครับ ลูนยังมีครับลูนยังมีแล้วเหมือนว่าไล่ออสตินคราวนี้เพื่อนก็ปั่นกันสบายแล้วครับ เอาแล้วจะได้หนึ่งเครื่องครับ แล้วเจอออสตินเขาพังไม้ไปก่อนครับ ออสตินลากไปเล่นด้านหน้าเป็นแมทเทพหนึ่งแมท ไอแดงยังไม่กลับโอกาสรอดก็ยังมีครับข้ามหน้าต่างไปก่อนครับ จังหวะนี้ดึงไอแดงกลับก่อนไหมพับ safe ครับเอาแล้วครับน่าจะฉีกไปหาเพื่อนครับปล่อยแดงแล้วฉีกไปหาเพื่อนหรือเปล่า เดินตามครับไอแดงไม่ปล่อยเอาปล่อยไอแดงแล้วครับไปจับภาพเอาตินแล้วมีเพื่อนมารอบล็อกอยู่ใกล้ๆยังไงครับจังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้เจ้าออสตินให้ได้ครับเจ้าออสตินให้ได้ครับออสตินแล้วเตะนะครับอย่างนี้เตะนะครับแล้วฮิวครับเตะแล้วฮิวครับเตะแล้วแลกเลือดไปเลยก็แล้วกันครับนี่นะครับโอ้โห ทีมไทย เอาแล้วแลกเลือดใช่ไหมแลกเลือดใช่ไหมแลกเลือดใช่ไหมหนีไปไหนหนีไปไหนแลกเลือดใช่ไหมข้ามข้ามเอาแล้วตัวไม่โดนกระโดดข้ามไปเตะไปครับเตะไปเตะอีกทีครับเยลลี่ มันเหลือเกินเอาเลยเฮ้ย เซอร์สี่เปอร์ครับ killer สู้ไงครับ โอ้โห เอาแล้วครับแล้วจังหวะนี้ฉีกได้ไหมครับตรงนี้ออสตินเล่นไปแล้วแล้วมีเพื่อนมารอมีเพื่อนมารอบล็อกมีเพื่อนมารอบล็อกมีเพื่อนมารอบล็อกครับมาบล็อกบล็อกไปแทนก็อย่างนี้ก็เล่นต่อยาวๆสิครับน้อง เอาแล้วครับ แล้วมาเจอลี่แทนครับเจอเจ้าอิงครับ จังหวะนี้ครับเจ้าอิงยังวนไม้อยู่วนไม้หลอกหลอกครับหลอกครับหลอกครับหลอกหลอกครับจะเอาไอ้แดงครับจะเอาไอ้แดงหมุนตัวครับหมุนครับหมุนครับซึ่งจังหวะนี้อิงหลงไหมครับอิง แล้วเพื่อนอยู่ข้างบนหรือเปล่าครับเพื่อนอยู่ข้างบนครับเพื่อนอยู่ข้างบนครับจังหวะนี้เพื่อนอยู่ข้างบนจะโดดไหมครับจะโดดไหมจะโดดไหมจะโดดไหมแล้วพังประตูข้างล่างไปก่อนครับ พังประตูข้างล่างไปก่อนเอาแล้วครับมองหน้ากันครับมองหน้ากันจังหวะนี้ครับปล่อยแดงครับปล่อยแดงครับเอาแล้วครับจะล้มสองไหมครับแบบนี้ปล่อยไอ้แดงครับปล่อยไอ้แดงครับ อ้าวไอ้แดงอยู่ข้างล่างแล้วเดินขึ้นมาไล่ข้างบนครับเดินขึ้นมาไล่ข้างบนแล้วโดดลงไปเตะไอ้แดงครับอย่างนี้โดดลงไปเตะไอ้แดงครับอ้าวแล้วเตะไม่ได้ครับ แต่เจ้าอิงเตะให้แทนครับโอ้โหโดดลงมาก็แล้วกันครับก็ยังได้อยู่หนึ่งแขนครับเอาแล้วครับโอ้โห ก็เอาดิน้องอะไรกันครับเนี่ย เครื่องที่สามกำลังจะติดครับ เครื่องที่สามกำลังจะติดทุกคน ทีมชาติไทยตอนนี้เกมเหนือกว่าจะเยอะแยะครับครับแล้วมาช่วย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 ไม่โดนโดนเตะอีกครับจังหวะนี้แล้วเพื่อนยืนบล็อกให้เพื่อนอีกคนลงมาช่วยครับแบบนี้นั่นไงครับโอ้โห ผมรู้ดีเกินโซโห ผมรู้ดีเกินนะรู้ดีเกินจริงๆนะโซโห นี่นะครับเชื่อยังครับโอ้โหแล้วต้องไปยิวกันครับจังหวะนี้ไอแดงทำงานครับไอแดงทำงานไอแดงทำงานไอแดงทำงานยังตามต้องเตะคนหนึ่งเตะคนหนึ่งครับเตะคนหนึ่งครับอย่างนี้เตะคนหนึ่งเตะคนหนึ่งครับอย่างนี้และฮิวครับโอ้โห สบายครับ นิ่มๆครับหมาครับไอแดงไปต่อครับไอแดงไปต่อครับไอแดงไปต่อครับเอาแล้วเจอครับเจอครับเจอครับเจอรอยเลือดแดงๆครับรอยเลือดแดงๆครับไอแดงตามแดงครับ แล้วจะแขวนก่อนครับไม่สนครับ ไม่สนครับขอแขวนก่อนครับ3แต้มครับ กำลังจะได้อีก1เครื่องครับแต่เจ็บ4ครับแบบนี้ ก็ฮิวครับกำลังฮิวกันก่อนครับ ฮิวกันให้เสร็จครับ เครื่องนี้ได้แน่นอนครับ แต่เขาจะมาแบบนี้ เขาจะมาหรือเปล่าและเลือกที่จะมาครับไม่เสร็จครับเครื่องวิ่งฉีกไปก่อนครับ อย่างนี้ต้องล้มอย่างนี้ต้องล้มหรือเปล่าครับเตะเลยครับล้มก็เตะเลยครับอย่างนี้ล้มแล้วเตะแล้วช่วยผมไม่ได้ช่วยครับเป็นดิ้นฮุกมาเองครับเจ้ากายครับ แล้วมาที่คนกำลัง จะฮิวจังหวะนี้มาแล้วครับมาแล้วครับมาขึ้นมาก็เตะอีกครับก็เตะอีกครับนั่นแหละครับมันไม่มีอะไรมากครับแล้วก็ฮิวเลยก็แล้วกันครับแบบนี้โอ้โห ฮิวเลยก็แล้วกันครับจะล้มแทนเพื่อนไหมแค่นั้นเองครับ ยัดไม้มาก็ไปก่อน 1,000 ครับแบบนี้ส่องหน้าครับส่องหน้าครับ เอาแล้วครับเหลือ2เครื่องเครื่องข้างบนก็กำลังจะเสร็จเอาแล้ว ยังไงครับจังหวะนี้ไล่เป็นใครไม่รู้แต่ต้องวิ่งด้วยกันครับยังไงการเตะครับยังไงการโดนครับโอ้โหแล้วไม่โดนครับไม่โดนครับเตะทันไหมครับจังหวะนี้เตะไม่ทันเตะไม่ทันตายยากไปแล้วไม่โดดไม่โดนอีกจังหวะนี้เตะไหมเตะแล้วกัน เตะก็แล้วกัน ฮิวกันนิ่มๆครับอีกคนน่าจะไปรอเครื่องติดหรือเปล่าครับแบบนี้โอ้โห มันเหลือเกินครับ แล้วมาแขวนเครื่องที่ล็อกอยู่ครับเป็นเครื่องที่ใกล้เสร็จพอดีเหมือนกันครับ แล้วเหมือนว่าเจอเจ้ากายไหมครับแบบนี้เหมือนจะเจอครับเหมือนจะเจอครับเหมือนจะเจอครับ เหมือนจะเจอไหมครับ แล้วกำลังจะติดเครื่องครับ โอ้โหปั่นได้5เครื่องครับ หลอมหลอมครับแบบนี้ ต้องบอกเลยว่าหลอมหลอมครับ แล้วเอ้ยเข้าตู้เข้าตู้ครับเข้าตู้ครับโดนจกครับโดนฉกครับโดนฉกครับเอลลี่อยู่ใกล้ไปเข้าตู้เฉยเลยครับโดนจกไปเลยก็แล้วกันโดนแต้มแขวนฟรีนะ ไม่ตั้งใจเล่นนะ โอ้โห แล้วเพื่อนเปิดประตูบนอยู่ครับแบบนี้เอาออก3ครับสบายครับออก3แล้วสบายครับแบบนี้โอ้โห ออก3เนียนๆเลยครับ มีไลท์ครับขอไฮไลท์หน่อยปาประทัดไปอีกครับโอ้โห เรียบร้อยครับ ทีมจากประเทศไทยครับ กำลังจะได้เซตแรกครับ <laughs> GG ครับ GG ครับ เกมที่2เดี๋ยวยามาต้องเป็น killer ต่อเลยนะครับ ยามาต้อง killer ต่อนะ